มาดูคลิป และไลฟ์สดของพวกเราได้ ก่อนดูช่วยกด like กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ ใคร ชื่นชอบสนับสนุนช่องได้ตามคอมเมนต์ ที่
What a black day. By the memories of the nation, sounding heartbeats, interrogations. Annie, are you okay? So Annie, are you okay? Are you okay? Annie, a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 re you okay?
หัวฟูจริงๆเลย อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้มีงานช่วงบ่าย เมื่อวาน กลับมานอนบ้าน หัวฟูใช่แล้ว สวัสดีครับ โชคดีนะคะวันนี้จะ11 โมงแล้วเดี๋ยวก็พักเที่ยงแล้วทุกคนสู้ๆนะ Morning ฮะอ้อปิดประตูก่อน อยู่ เฮ้ย วันนี้งานไม่เยอะเดี๋ยวไปออกกำลังกายแล้วก็อัดเสียงแล้วก็ซ้อมเต้น งานไม่เยอะเลย เหนื่อยไหมเหนื่อยนิดหน่อยแต่ว่าได้หยุดแล้วค่ะ เย้ ก็ไม่ถึงว่าหยุดแต่ก็ได้เหมือนหยุดแหละ เฮ้ ใครทำอะไรอยู่สู้ๆนะไปเรียนกันก่อนนะ วันนี้วันที่9แล้วพรุ่งนี้ก็ทูช็อตใช่แล้ว อากาศเย็นๆกำลังดีเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ติดนิยายค่ะอ่านนิยายเล่นไปเรื่อย แล้วก็ซ้อมเต้นทำงานอยู่ เรื่อยๆไงฝากติดตามด้วยนะคะฉันก็ ทำงานเต็มที่เย้ พร้อมมอบความสุขให้ทุกคน เฮ้ ตอนแรกวันที่11เหมือนจะได้เจอกันแต่เหมือนจะไม่ได้เจอกันแล้วแหละ งานก็เปลี่ยนไป12เจอกันนะคะแยกออกมาแล้ว13ตอนแรกมีงานตอนนี้ไม่รู้มีไหม ก็เลย แต่ว่าตัวเธียเตอร์ถูกกำหนดไปแล้วก็ เดี๋ยวไปอาจจะไปหาน้องปั่นแทน แล้วอาทิตย์หน้าหนูก็จะได้ไปเที่ยวแล้ว ใช่วันนี้มีแกร็บนี่นะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สนุกมากๆบอกเลย <laughs> ตอนแรกเชื่อว่าวันนี้กับวันพรุ่งนี้จะทำ greeting แหละ แต่ว่า อยากเอาไปทำที่นู่นมากกว่าแสงสวยๆ เพราะที่ห้องมุมมันไม่ค่อยสวยอ่ะ สรุปแล้วยอด greeting คราวนี้มี 248 คลิปค่ะ ทำเสียงก่อนดีกว่า ทุกคนก็อย่าลืมจัดการงานตัวเองกันดีๆนะคะ ช่วงนี้หนูอ่านเรื่องนี้หนูชอบมากเลย เมื่อกี้เพิ่งอ่านแล้วก็เจอคำว่า อะไรนะ คนเรายังมีหนทางมากมายเพียงแต่เราไม่ อย่าทอดทิ้งตัวเอง อย่าปล่อยตัวเองให้จมลงไป เนาะ ก็เลย คือช่วงนี้ก็ มันเจอหลายเรื่องหรือเจอจนชินหรือเจอจนแบบว่า อยาก อยู่แบบธรรมดาธรรมดาบ้าง แต่ก็ สนุกที่ได้ทำ ตอนนี้มากๆแล้วก็ยังรู้สึกว่าเราก็มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะ ที่ทำงานนี้ อยู่กับทุกคนทุกคนช่วย นั่นแหละ ก้าวต่อไป หนูก็เลย เนาะ มันก็มีความคิดที่ อยากวางทุกอย่าง แต่หนูก็ไม่อยากทอดทิ้งใคร ไม่ใช่คำว่าทอดทิ้ง รู้สึกว่า เฮ้ย หนูก็ยังอยากอยู่เป็นความสุขให้ทุกคนอยู่นะ ทุกคนยัง เห็นหนูว่า เป็นกำลังใจให้ได้อะไรอย่างเงี้ย แค่เลย หนูก็ไม่ได้ทอดทิ้งตัวเองยังทำทุกอย่างได้ แต่เวลาที่เศร้าๆ ก็ไม่เคยยอมแพ้ กับสิ่งที่ต้องทำ หรือสิ่งที่จะทำ หรือสิ่งที่เลือกทำ เพราะฉะนั้น สู้ อย่า <laughs> สู้เหมือนกันนะทุกคน ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม เราก็ต้องเผชิญต่อไป อิช ไม่ค่ะ แค่ เพิ่งเขียนคิดได้มั้ง อ่านนิยายแล้วไปเจอคำนี้แล้วแบบ โอ้ น่าเอามาใช้ปลอบใจตัวเอง <laughs> ไม่ใช่เป็นปลอบใจ ใช้เป็นเครื่องกระตุ้นตัวเอง อย่า เจอกันเนอะค่ะ น่าจะได้เรื่องมีร่วมบัตรกีฬาสีกันแล้วเนอะ แล้วก็อีกไม่นานก็จะงานกีฬาสีแล้ว อุ๊ย ใครทำอะไรอยู่เราต้องสู้เต็มที่นะฮะ เลือกทำแล้วก็ต้องทำให้ดี บางอย่างอาจจะไม่ได้เลือกที่จะทำแต่มันเข้ามาแล้วต้องทำ ก็ทำให้มันเต็มที่ กำบะแร พยายามเข้านะ <laughs> ทุกคนก็อย่าลืมเติมกำลังใจให้ตัวเองกันเยอะๆนะคะ เย้ โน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  วันกีฬาสีเรามาแข่งเกมกัน ยังไม่รู้เลยจริงๆนะต้องทำอะไรบ้าง กู ช่วงนี้เหรอ หมดแล้ว ปีหน้าน่าจะมีผลงานเยอะอยู่นะ คาดว่า เห็นตารางก็น่าจะเต็มอยู่เหมือนกัน โรย กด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  ยังไงก็มาเจอกันได้กับ Two Shot นะคะ ประกาศรอบไปให้แล้ว แล้วก็ งานจับมือรอบหน้า ก็มาเจอกัน แล้วก็ฟังเพลงบ้าง ดูหนังบ้าง อ่านนิยายบ้าง ชอบงานมาม่ามากเลยอะ นั่งดูกับน้องๆอยู่เท่มากเลย เวทีเท่มากเลย เจอกันปีนี้ เอ้ย ปีนี้ก่อน ยังเหลืออีกตั้งเดือนนึง เจอใกล้หมดเดือนแล้วแหละ สู้ๆนะคะ ยังไงก็ขอให้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับปีหน้า เพราะว่าสถานการณ์ก็น่าเป็นห่วงแต่หนู ถ้าสำหรับตัวหนูคิดว่าเขาคงไม่ล็อกดาวน์แล้ว แต่ว่าทุกคนต้องดูแลสุขภาพดีๆ ล้างมือบ่อยๆ ไม่ไปอยู่คนที่ไอจามใส่แมสอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ ไม่เอามือที่เวลาไปข้างนอกแตะหน้าแตะตา กินอาหารช้อนตัวเอง ดูแลตัวเองอ่ะ เนาะ ก็เจอกันวันเสาร์นะคะ ดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ หวังว่าจะไม่มีใคร ต้องเผชิญกับโรคร้าย หรือโรคอะไร ที่เกิดจากความไม่ระมัดระวังของเรา เนาะ ยังไงก็ดูแลตัวเอง ล้างมือบ่อยๆ ล้างมือบ่อยๆ ใครทำดีมาก ทำ สู้ๆนะทุกคน แวะมาแวบเดียว ไปแล้ว เดี๋ยว ต้องออกจากบ้านเที่ยง อีกชั่วโมงหนึ่งหนูยัง เลื่อยไปเลื่อยมาอยู่บนเตียงอยู่เลย ต้องเก็บของ ต้องเก็บเสื้อผ้า เพราะพรุ่งนี้วันนี้จะกลับหอแล้ว ไปอยู่ที่หอ จริงๆก็ไม่ต้องรีบกลับก็ได้นะ กลับพรุ่งนี้ดีนะ เพราะก็ยังไม่ค่อยมีอะไร ไม่ใช่เลยหรอก ขี้เกียจเก็บของ ขี้เกียจจับเสื้อผ้า บ๊ายบาย ไปแล้ว ดูอีกทีหนึ่ง See you again soon. Good luck for today โชคดีนะคะวันนี้ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ จุ๊บๆ บ๊ายบาย
อย่าลืมคอมเมนต์กันนะคะ ก่อนดูคลิป ช่วยกด like กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพวกเราด้วยนะ พี่ๆ เพื่อนๆ ติดตามพวกเราด้วยนะ ขอบคุณ เพื่อนๆ